เป็นสร้างลูกนี้ถ้าบอกเป็นหัวกอยเพียงโมปังนะทุกคนเลยนี่แต่หัวกอยเพียงอ้อยตอยวงในอันแม่ค้าแต่ก็เอาแต่สิ้นหัวกอยมาขายเนาะเพราะว่าช่วงนี้จริงจิหัวกอยกําลัางปังลูกแม่หนูก็พร้อมเสิร์ฟความปังให้เนาะตอนนี้ราคาโปูหกเก่าาป,ปิดวันที่สิบเดือนแปดเนาะจ้างน่าจะขึ้นเป็นเจ็ดเก่าๆอหลังจาาเจ็ดเก่าๆแล้วก็อาจจะเป็นกว่าหฮันอีกเด้อทุกคนเด้อเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดที่สนใจก็เอาด่วนเลยเด้อ อย่างอีกสองมือปิดปูผู้ใดที่เป็นยิบซิ้นแล้วอยากได้ตัวหัวก่อยกันหนึ่งเก่าๆเนาะถ้าว่านิยมอยังบอกเป็นเลยหรือว่าไปเฮียนมาแล้วแต่ว่าบอกเก่งนะยังมางงๆเท่าๆอยู่เออบจักจะเอาหัวเก็เท่าใดโซกกว้างๆแบบใดวิธียิบแบบใดซิ้นอันหัวก่อยหัวก่อยเพียงหัวก่อยโบเพียงหัวก่อยน้อยหัวก่อยแง่ซิ้นตัวตีนสองข้างซิ้นยิบซิ้นสองดุซิ้นติดกับซิ้นอันอันตัวตีนลูกเดียวเฮ็ดแบบใดยังบบจักสูตรนี่ แมนูคิดค้นสูตรให้แล้วบ่ต้องไปปวดหัวบ่ต้องเจ็บสมองบ่ตตองไปขึ้นยากบ่ตตองซอ้อบ่ต้องอารมณ์เสียยิบชินไปเอ,อ่ออันยิ้มไปยิบชินไปมีความสุขไปยิบยิบชินไปอารมณ์ดีไปทุกคนต้องคู่มือเล่มนี้เนาะบอกเลยว่าเงินซำนนนี้นะ่ะซื้อความง่ายความสบายให้ตัวเองนะ ทำห้องฝั่งแน่นอนเนาะท้าว่าตั้งใจเฮ็ดตั้งใจเฮียนเพราะว่าจะมีแบบละเอียดแบบครบสูตรครบไสอยูนน่ในนี้นี่นี่นี่เอาไปแล้วบอกเข้าใจสามารถถามขึ้นได้ราคานี้ปิดแล้วปิดเลยเนาะจะบอกมีราคานี้อีกแล้วทุกคนสําหรับตัวนี้เพราะว่าแม่ปู่แม่หนูโปให้ในราคาที่แม่หนูเอาเลยเลยแหละราคาที่แม่หนูตืมงบใส่เนาะ หลังจากอีกสองมือ้อเมนูก็จะปิดโปทุกคนเลยถามว่าดีใจบอกดีใจได้เพราะว่ายังเพราะว่าปกติเมนูจะเปิดโปให้วัน,นที่สิบหา้าแต่ว่าพอดีเมนูส่งตีพิมพ์ส่งห้องพิมพ์แล้วห้องพิมพ์เป็นเออเอาค้าแพงเกินที่เมน,นูคิดเนาะแล้วเมนูก็ตัส้สสนใจเออโปให้วัน,นที่สิบนาะหลังจากโป๋ให้วัน,นที่สิบแล้ว ปิดแล้วปิดเลยป่านนี้นันยังอีกส่งมือทุกคนผู้ใดเอาท่านก็ท่านผู้ใดเอาผู้ท่านก็คือปิดเลยเนาะราคานี้เนาะมืออื่นก็มีนัดส่งแข่งขมวนเพราะว่ายังเพราะว่าของเมนูมันเบิร์ตอีกแล้วเนาะรถจะส่งตอนนี้ก็สร้างตีพิมพ์อีกแล้วรถจะสามเนาะนี่ก็จะคัดเออคัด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 เอาง่าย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 ไปกว่าทันอีกเนาะเพราะว่ายังเพราะว่าเมนูจะเออเน้นให้เอฟซีเอาไปแล้วยิบเป็นเนาะยิบเป็นยิบง่ายยิบง่ามผู้ใดที่อันไรเล็กบอกเก่งบอกเป็นเนาะแบบ เขาเอิน่าอย่างไรเอินว่าเอาเอเข้าใจยากสิไปเนาะเข้าใจซ่าแบบสิสามารถเป็นนด้แบบง่ายๆนะตรงครูมือเล็มนี้เดินทุกคนเดินนี่หัวก็บักไงเนาะหัวก็บักไงถ้าแบบเต็มสูตรก็จะมีอยู่เจ็ดสิบหกนา มีหุให้เบ่งน็อตบอต้องซีเรียสทุกคนม,มีอินเตอร์เน็ตเป็นยังต่างต่างเบ่งได้สบายเอามาปืดเบ่งดิเห็นบอแล้วกระหลังจะเป็นหลังกันน้ำแบบซีเนาะใส่กันน้ำกันเปื้อนเออผู้ใดที่แม่ลูกอ่อนยันลูกยันเตาขีดบอย,ยันน้ำถืกนี่ใส่กันไว้เรียบร้อยทุกคนเห็นบอกกดคักเลยเนาะสนใจก็สร้างได้เดอร์มส่งให้โทรโลกเนาะโปปิดแล้วปิดเลย